ตาเอ๋สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ ริมทะเลครับผม ชลบุรีครับผมชลบุรี นี่ครับภาพบรรยากาศ เวลานี้นะครับผมนี่ริมทะเลนะครับผมผมจะพยายามสายกล้องให้ดูนะครับผม ครับพี่น้องดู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 นะครับโอ้โหแสงแดดแสงแดดแสงแดด โอ้ยทำไมรังแกดาวสตูดิโอขนาดนี้ ผิวดำเกรียมหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม อืมผมหันหันให้ดูนะครับผมโอ้ยหนุ่มผมเอาขาไปจุ่มทะเลสักหน่อยก่อน อ่า นี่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 ครับผม นี่ครับมีแต่เรือใหญ่ๆครับผมข้างนู้นนะครับผม แต่ ซูมให้ดูตึ๊กตึ๊ก อ๋อซูมไม่ได้ อ๋อแดดแรงจัดครับผมมองอะไรไม่เห็นเลยภาพเป็นฝ้าเลย จะ ถ่ายจะได้เรื่องไหมเนี่ย เอา โชว์ดาวสตูดิโอซะหน่อย กล้องอย่าล้มเด้อกล้องเด้ออย่าล้มเด้อล้มในค่าเจ๊งเลยเด้อ แล้วก้อนหินทุบ
ขาด้วยหน่อย
อ่ะ อาเอ๋ครับพี่น้อง ดูด้วยกันครับผม นี่นะผมจะลงไป เอาขาไปจุ่มน้ำสักหน่อย ไม่ได้ครับผมเจ็บเท้ามากเลย ครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับผม ตาเอตาเอ โอ้ยทะเลลมแรงครับผม ทำไมมันลมแรงอย่างนี้ ไปด้วยกันครับผม ผมจะพาเดินชม อ่าบรรยากาศสักหน่อย เมื่อกี้นี่พาไปทางด้าน ด้านหลังผมนะครับผม อ่าตอนนี้ก็จะพาไป ทางนี้แล้วครับ ดูนะครับผม โอ้ยผมก็ไม่ได้ไอ อ่าถอดรองเท้ามานานเนาะ พอมาถอดรองเท้าเดิน เจอหินหน่อยพี่น้องเอ้ย ตายเท้าผม สุดยอดเลย เจ็บครับผม สุดยอดแห่งความเจ็บ เจ็บ นี่ครับดูน้ำครับ ไหลๆเลาะๆลินๆครับพี่น้อง ดาวสตูดิโอถ่ายเองนะครับผมมือไม่นิ่งพอเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะพี่สาว โอ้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 ยเท้าของข้า เท้าของข้าไม่เคยถอดรองเท้ามาหลายปีแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเลย มันไม่ใช่ทราย โดยตรง มันละเป็นหิน นี่ครับพี่น้องดูคลื่นสาดมา ซัดมา เป็นหินครับพี่น้อง โอ้ อืม ว้าว สงสัยจะไม่ไหวแล้ว สงสัย จะได้พาพี่น้องขึ้นก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บเท้าเหลือเกิน โอ้เจ็บจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้พูดเล่นเลยนี่ อุ้ยเท้าผมขออนุญาตครับผม โอ้ยตายประกองดัง พี่น้องเอ้ยดู แดงแจ๋เลยเท้าผมโอ้ย ตาย ผมก็ไม่ค่อยถอดรองเท้า แดงทั้ง พื้นเท้าเลยพี่น้อง เออเนี่ยทรายมีทรายที่เหยียบหน่อย ครับผม ดูครับพี่น้องดู นู่นนะครับรถผมจอดอยู่ตีนเขานะผม อ่า รถผมจอดอยู่ตรงนู้น อ่า ตีนเขาครับบรรยากาศดีครับผม หลังเขาแหลมครับผม ชลบุรีครับผมบ้านแหลมชลบุรี ครับ อันนี้ก็ เขตบางละมุงครับผม ชลบุรีบางละมุงครับผม พิกัด ก็คือหลังเขาแหลมครับผม บรรยากาศสวยงามครับผม โอ้ย เจ็บ เจ็บเท้าหนักเลยพี่น้อง ไปไม่รอดหรอก จะไปเดินชายทะเลทางนู้นสักหน่อย พาพี่น้องเดินสักหน่อย เจ็บเท้าแล้วไปไม่ไหวแล้วคราวหน้าต้องเตรียมรองเท้าไว้ มาใส่ ไม่งั้น ไปกับเขาไม่รอด อ๋อ ไอ้ไอ้พื้นอย่างเงี้ยนะก็ไปเหยียบไม่ได้พี่น้องอากาศร้อนๆนี่ โอ้ เมื่อกี้นี่เกือบเดินลงมาไม่ถึง ไอ้มันร้อน นะว่าแล้วก็ กลับเลยเนาะพี่น้องนะ ไปมันดูโอ้ยเท้าผม ดูดิพี่น้องดูดูหินดูหิน โอ้ย เดี๋ยวผมจะเดินไปถึงนู่นเท่าไหร่เนี่ย ประมาณครึ่งกิโลพี่น้อง ไป เอ๊ะ โอ้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยพี่น้อง เอ๊ะไม่มีรองเท้าใครลอยน้ำมาให้ใส่ฟังบ้อเหรอ ธรรมดาจะมีรองเท้าเหี้ยนนะเดิน เราเดินชายทะเลอย่างเงี้ย มันพัดมาตามน้ำแล้วก็ใส่ ได้ครับพี่น้อง ตาเอตาเอ ขอบคุณมากครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเดินฝ่า ชายทะเลไปนี่แหละครับผมนี่นี่ชายเม็ดอย่างเงี้ยผมพอเดินได้อยู่ถึงร้อนหน่อยก็ช่างมัน ทนทนเอา โอ้ยพี่น้องร้อนหนัก ถึงว่าเขาจะฆ่าวัว